นี่ เนี่ยเขาเรียกจีนายอ่ะ ตัวใหญ่ก็มึงไหม เห็นบ่ ตัวผู้เนี่ย สุดยอด ออกมา เฮ้ยเฮ้ยตัวตัวนึง สวัสดีครับวันนี้เอก Diving จะพาไปขุด จีนาย ไปขุดจิ่งหรีด ไปขุดจีนายกลางนาเนี่ย <laughs> พ่อบอกเอาเสียมมาขุดจีนายหน่อยครับ แกไปตัดหญ้าคันนา เห็นจีนายหลายว่าสัน เลยว่า โทรไปบ้านให้เอาเสียมมาให้ เดี๋ยวจะขุดจีนายไปฝากร้านอยู่โคราชว่าสัน เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ เดี๋ยวไปหาพ่อก่อน เดินไป รถลงไปไม่ได้กลัวรถมันติดฝนมันตก ฝนตกสองวันแล้วเนี่ยไปไหนก็ไม่ได้ ยากเหลือเกิน ปู่แกเอารถ ปู่พ่อเอารถไอ้ ติ๊กๆมาไง นู่นรถติ๊กๆอยู่จอดอยู่นู่น สวนยางนู่น นะกดจิ่งหรีดเด้อพี่น้องเด้อ อันใดหลายก็มือแรงก็ตำเจียว เออ หาอยู่หากิน นี่แหละ อันนี้ก็สวนยางสวนยางก็กรีดได้แล้ว พอแกกรีดไป สองปีแล้ววะ ปีนี้เข้าปีที่สองแล้ว เนี่ย สวนยาง ตามสวนยางนี่ก็มีจิ่งหรีดนะ ปู่ตัดหญ้าอยู่นู่นโตโตโตอยู่นู่น อันนี้เป็นสวนยางของผมนะครับ เราก็จะเป็นทุ่งนา กลางนาอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า จิ่งหรีดมันอยู่ยังไง อยู่แถวอุตรดิตถ์บ้านโคกทางเหนือนี่ หลายอยู่เด้ที่ไหนนะ ทางเหนือเขาเรียกจิ๊กกุ้งจิ๊กกุ้งเนาะ ทางบ้านเอิญจีนาย แล้วก็ ภาษาไทยก็เอิญนี่ว่า จิ่งหรีด พาไปดูบรรยากาศ อันนี้ก็น้ำเหมืองเขาทำฝายไว้ข้างบนนู่น ก็กั้นน้ำน้ำมันก็จะเอ่อขึ้นฝายแล้วก็ไหลเข้าเหมือง มา ไปจ่ายตามกลางนงกลางนาทางนู้นนะครับ อันนี้ก็คือ วิถีบ้านๆทำนาตามเขาตามบ้านเรา ฝนตกแฉะหมดเลย นี่รูจิ่งหรีดก็มีเนี่ย นี่รูนึงเลยเนี่ยแน่นอน คุยมัน ตัดหญ้าแล้วมันจะเห็นขุยมันดีหรอกเด้ นี่ก็เป็นป่าบักพริก บ้านหมู่บ้านจะอยู่ทางนู้นนะอันนี้อยู่นา อันนึงก็นาอีกฝากหนึ่งฝั่งโน้นอันนี้ก็จะเป็นลำห้วยกั้นไป ไหลลงไป เลาะไปโน่นฝนตกอีกแล้วพี่น้องดู แต่ว่าบรรยากาศนี่ สุดจะบรรยายครับฝนตก บรรยากาศเย็นๆ นี่ เคยเห็นกันบ่ ใส่ใส่ นี่แหละใส่ใส่ หาดูยากแล้วครับใส่ใส่แบบเนี้ย อันนี้สมัยก่อน ปลาในทุ่งนาปลาไหลปลาดุกปลาช่อนพวกเนี้ยเยอะเวลาใส่ใส่ไว้เงี้ย น้ำมันไหลมันก็จะลงไปมันก็จะติดใส่ อ่า เคยเห็นกันไหมครับ คิดฮอดบ้านบ่ บางผู้บางคนเคยเฮ็ดเคยใส่ เคยอยู่เคยกิน จากมันจากเมียงไปอยู่นาอยู่อยู่อยู่กรุงเทพกรุงไทย นี่เห็นคลิปเห็นอัน วิดีโอนี้ก็ไอ้คิดฮอดบ้านบ่อยๆเนี่ยเนาะ <laughs> ขายของมานำ ขายของมาใช้จีนาย
เดี๋ยวเสียเอาให้มา มาเนี่ย
นี่ก็มาเนี่ย ฝนตกอีกแล้วตกดิคักพี่น้อง ดูบรรยากาศ ที่นาบ้านผมนะ
น่าเฮ้ย จะเอาให้หรือวะ เอาเช่นนั้นได้มั้งอ่ะ
<laughs> ที่นาบ้านผมครับฝนตกบรรยากาศ เบื่อชิบหายเลย เอาเอาเอา เอาวิ่งไปวิ่งไป <laughs> แม่นบ่ ชุดจีนายเนี่ยอ่า นี่ขุยมัน ปูขุด ดูมัน เอาของมานำก่อนเนี่ยเดี๋ยว ของที่จีนาย ฝนตกฝนลิน ปูขุด ถอด
ฮารัน
มานี่ กัดกูอีกมือ ยกเหรอ ได้แล้ว นี่ อีตับ โอ้มึงก็ได้เนาะ งับกูอยู่นี่ เอ๊หนึ่งตัวแล้วครับ มีซ้อนบ่ ซ้อนออกที่ ห่มแม่มันห่มก่อนโอ้ ห่มก็ได้ตัดหญ้ายังหยาด น้าได้มันซ้อนกันนะ ฮะ อีกเก้าสิบ เมียนบ่ อันนี้รูนึง มันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละถ้ามันมี น้ำมันมีแล้วมันก็อยู่มอๆกันเนี่ย เมื่อคืนมามันคล้องแกแกแกใส่กันเนี่ย
อืมหน้าหก หน้าหกเป็นไร
ขุดไม่ยากหรอก ดินมันอ่อนนี่
โอ้ตัวนี้ยังบุยเปียกเฮีย
ตัวนี้ตัวอ่อนตัวน้อยอยู่ยังไม่มีปีกเลย ไหน เห็นไหม ตัวน้อยอยู่ยังไม่มีปีก แต่ก็อร่อย ใส่ข้องเข้าไป สองตัวแล้ว เนี่ยนี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ขี้คูไล่จังวะฮะ ขี้คูขี้กระเดียดนี่คือกันบ่ ขี้คูนี่มัน โคตรลงงองแล้ว เนี่ยขี้กระเดียนเนี่ย ดินดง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 เนี่ยนะ หันหน้าขี้คูให้มันอีโคตรลงงองมันนี่ เห็นไหม เอาไปใส่เบ็ด นิยมเอาไปใส่เบ็ดปลาไหลเบ็ดปลาช่อน มึงอยากมาเรียกกู นี่ครับเห็นไหมครับ ดำกุมุมอยู่นี่ จะอมมาก่อน นี่ไง มาเกะ ดูมันดูมันดูมัน ดูมันดูมันนั่นนั่น นั่นนั่น ฮ่านี่ ไอ้ตาบ โอ้ยโอ้ ตอกมือแล้ววะ เอาลงไป อืม สามตัวแล้วเดี๋ยวหนึ่ง ต้นมะคุมเนี่ย ใบคุมใบกุมเนี่ย เห็นบ่ฮะ เนี่ยเขาเอาไปดองกินได้ ยอดอ่อนมัน ยอดกลุ่มยอดกลุ่มแม่นบ่
เนี่ยเออก็แม่น
อืมจะดูยากหน่อยเพราะฝนมันตก ฝนมันตกห่ำใส่คุยมันยุบไปเบิดเบิ่งยาก อืมพูดง่ายๆเนี่ย ที่ไหนหนอพลตี้หอยบดยะๆ
อืม
โอ้นี่นี่นี่โอ้ ได้ง่ายจังวะ ไปหักข้ามมันยังก่อนมันเลยตาย
เอายีดกัน
ได้ง่ายจังพูดวิดีโอแล้ว นี่ตัวหนึ่ง ขี้กระเดียนขี้คูก็ไล่จังเนาะ เวลาขุดไปก็ พอใกล้ถึงมันแล้วก็ ขุดเบาๆเดี๋ยวมันจะไปสับตัวมัน ขาด เห็นแล้วนั่นไง นี่ได้อีกแล้ว
ทอดไปให้หลาน ที่โคราช
<laughs>
<laughs>
ทอดไอ้พอดไอ้พอดมันชอบกิน
ทอดไปให้ไอ้ทอด
อีกคนหนึ่งที่หรอ
เปรี้ยวมัน
พี่กระเดียนก็ไล่จังธรรมชาติ ดินมันดีเด้ ตรงไหนดิน มีขี้กระเดียนมีไส้เดือนเยอะๆเนี่ยทึกแล้วนะเขา นั่นไงนั่นไง กองกุดจุดกูดอยู่นั่น <laughs> นะ เห็นป่ะ โอ้ ได้อีกแล้ว หากินง่ายๆตามบ้านนอกเรา ถ้าไม่ขี้เกียจนี่ไม่มีอดตายหรอกครับ ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ ทำนา หุงข้าวนึ่งข้าว กิน ชมบรรยากาศไปนำโอ้งามอยู่ฝนตก เจออีกแล้วนะได้จัง ติดติดกันนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดตัวแล้วอยู่เนี่ย โอ้ไล่จัง ควายก็มีนะ เลี้ยงควายน้ำนองแดงจะครึ่งทั้งว่า โอ้ยนะ แต่ก่อนตอนเป็นเด็กน้อยแฮขุดที่กระเดียนไปแล้วไปหาไทเบ็ดนั่นนะเห็นแล้ว พริกตำมุมอยู่นั่นแล้ว น่าเอามาอีกแล้ว ตัวใหญ่วะ
ตัวผู้
<laughs> ตัวผู้ล่างตาบ กันว่า ปีกบางเลี่ยมเลี่ยมให้ตัวเมีย เขาเอิ้นอีเกียง ดูยากหน่อยนึงแต่ว่าดูสังเกตดูมันมันจะมีรู มีรูแล้วก็มันจะปอดคุย <laughs> ปอดคุยอัดไว้นี่เนี่ยนะเนี่ยเห็นปะ นี่ เนี่ยเขาเรียกจีนายอ่ะ ตัวใหญ่ก็เบิ่งไหม เห็นบ่ ตัวผู้เนี่ย สุดยอด อืม ใส่ของไว้เลย จัดเข้าไป ง่ายจังวะ ให้กินง่ายอยู่บ้านนอกนะพี่น้อง คันยุงเฮบก็ จีนายนี่ก็ยี่สิบบาทก็ได้อยู่สี่ห้าโต <laughs> ฮอตบอสสิบโตอ่ะยี่สิบบาทอ่ะ
ต้องจุบาทจุสองบาทนี่หัว มา
ตัวละสองบาท
อืม
โอ้เก็บตายตัวเนี้ย อืมได้อีกแล้วเห็นบ่ ตัวใหญ่ก็เนาะ
อืม
โคราชจังซี่ตัวใหญ่ไม่นี่ยังวะ ตัวปลอกปอกแป๊กไปทางไหนทั้งพริกมีป่ะเนี่ย
กัด
วันนี้ ฝนตกน้ำป่าไหลหลากลงมานะ ก็จะเป็นน้ำแดงไง ทางบ้านเขาเอิ้นน้ำนอง น้ำนอง ไล่ขมุมผมไปตามห้วย น้ำก็กดกัดเซาะฟัง ดูกอไผ่ล้มลงเลย อันนี้เขาเรียกไผ่บงหน่อไม้ไผ่บงแทงยอดขึ้นเต็ม อันนี้ที่บ้านเขาไม่กินกันนะครับ ถ้ามัน ยอดยาวอย่างนี้แล้วเขาจะไม่กินกันแล้ว เพราะว่ามันจะขมนะครับเห็นไหม ยอดไม้ไผ่ไม้บงเต็ม หน่อไม้เต็มป่าครับ แล้วก็เลือกกินเฉพาะหน่อหนอนใต้ดิน หน่อไม้กก ขุดเอาใต้ดิน หน่อไม้กก น้ำวนๆใส่เบ็ดเด้เนาะ คักว่ะ มีเบ็ดมีป่าคือแต่ก่อนบ่ แต่ก่อนแท้ใส่เบ็ดแต่ได้ปลาดุกปลา ลาด ลายจังเดี๋ยวนี้มีบ่ ธรรมศาสตร์ธรรมเซน ได้มาอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ก็ สดชื่นดีนะครับมองมาไหนก็จะเขียวชอุ่มชุ่มสวยดี สุดยอดบรรยากาศ มาขุดจีนายมื้อนี้ก็ขุดอยู่ตามคันนา คันนาคันนาเจ้าของเด้อ อย่า <laughs> ไปขุดคันนาเข้าเด้อว่า <laughs> เขาอีด่าหัวเอา อันนี้คันนาเฮาเนี่ยนาเฮา เฮาก็ห้าได้ขุดได้ ขุดแล้วก็ห่มไว้เวลาตัดหญ้ามันนี่ตัดง่ายเด้คันหามันเป็นลุ่มเป็นบอมตัดยาก ที่จริงมันก็มีหลายจีนาย ไปขุดเอานำส่วนนำไอ้นี่ก็มีเบิดแหละ แต่ว่ามื้อนี้พอมาขุดเลยมาตัดหญ้า ตัดหญ้าขนาดนี้ ก็เดี๋ยวมาขุดเอานี่เลย โอ้ เก็บมากระเด็นหน่อยเบิดอ่ะ
โอ้ยตรงนี้ ตรงท้อง ขึ้นมาอยู่หูเห็นป่ะจ๊ะ นับเป็นลูกที่ทาง นับคุ้มมันไป
โอ้ไล่ครับ น้อง เดี๋ยวไปเทมันก่อนเดี๋ยวมีเต้นออก ใส่ของไว้ก่อน นี่สังเกตง่ายๆ มันจะมีรูเห็นไหม รูแล้วมันก็จะเป็น ขี้ดินอัดเขาเรียกขี้ขุย มันปอดคุยไว้นะเห็นมัน ขุดเลยมีตัวแน่นอน คุยจีนายเนี่ย อืมดูได้อีกแล้ว โอ้ดูใจ เป็นสาวแล้วเนี่ย ตัวละสองบาทพอดี <laughs> ขุดห้าสิบตัวก็ได้ร้อยหนึ่งแล้ว มันหาไปขาย แต่นี่เหรอ แค่หากิน โอ้อันนี้ก็บ่แม่นหูมันเนื้อเนี่ยกุนจะกวกอยู่เนี่ย โอ้แม่นแท้ว่ะ อืมน้อง เห็นไหม มีรูแล้วก็ข้างในมันก็จะมีขี้ขุยอัดอยู่นี่ นี่ขุยนี่ชัดเจนเลย นี่เห็นไหม มีขุยปอดขุยอุยุ อันนี้หญ้านี่มันเอาลงไปกิน เห็นไหมรอยมันกัด รอยมันกัดหญ้า อืม นี่แหละ คุยจีนาย สังเกตดู ดูขุยที่เราขุดมาเห็นไหม นี่เห็นไหมแดงๆอยู่ติดติดติดกันนี่แหละ เลาะเลาะไปนั่น เยอะมาก ขุดตามรูมันไป ตามได้ปะผมมาถ่ายอันนั้นแม่เพิ่งปลูกมันเป็นต้นกล้าอ่อนๆ เดี๋ยวนี้ พริกแกเก็บมาได้หกเดือนแล้วครับ ขายเงินได้ หลายหมื่นแล้ว เฉพาะสวนนี้นะ นิดเดียวแค่นี้นะ อันนี้คือการเกษตรพอเพียงของแม่ เก็บทุกวัน พริก แล้วมันจะเริ่มต้นมันเริ่มแก่แล้วมันจะตายแล้วเพราะว่าอายุมันหกเดือนแล้วเคยเก็บมาเนี่ยดูดิ โอ้โหดูยอดดูดูลูกดูเม็ดมัน ใบไม่ค่อยจะมีแล้วมีแต่หน่วยมัน เดี๋ยวเราจะเก็บเดี๋ยวผมจะเก็บพริกก่อนนะครับ เก็บแม่บอกเก็บพริกไปด้วยเอาไว้ไปกินโคราช ลองไปซื้อเขา เยอะมากมาย นี่ก็รถไถพ่อ เอามาโม เขาจะโมอย่างนี้เอาไว้ ทุกข้าวโพดทุกข้าว อ่ะ ใส่ข้างหน้าก็ได้ใส่ข้างหลังก็ได้ แจ่มเลย อืมใส่เกียร์ เกียร์ถอยหน้าถอยหลังด้วยเด้ ธรรมดา อันนี้เราได้ จิ่งหรีดแล้วเรากลับบ้านเลย เสียมาไว้นี่เดี๋ยวให้ปู่เอาไป น่าจะประมาณสามสี่สิบตัวนู่นน่ะ อันนี้จะเป็นไผ่ ไผ่ช้างมน อ่า นู้นก็จะเป็นกอบง ไม้บง ไม้บงเนี่ยเขานิยมเอาไปทำไม้ตอก ไม่ตอกมัดข้าว ลำสวยๆยาวๆ เห็นไหม ไม้เยอะไม้ไผ่บ้านผม นี่ไม้บง อันนี้ไม้ซาง อ้าวอันนี้มาอยู่บ้านแล้วครับ มาดูผลงาน ขุดจีนายของปู่นี่ เดี๋ยวจะมาใส่จีนาย ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาน้ำใส่กระมังก่อนนะครับกระมังนี้ถ้าไม่เอาน้ำใส่เดี๋ยวเอาเทลงไปแล้วมันจะกระดีด แต่มันจะดีดออกหมดเลยเอาน้ำใส่ไปก่อน จะได้ลอยน้ำตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อืม โอเค ต่อไป นะครับพร้อมกันแล้วครับ เปิดผ้าอบเลยครับ โอ้โหขา ไอ้ งาข้อง แข็งมาก เฮ้ย ดูกันดูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันจะออกครับพี่น้อง นี่ <laughs> โดดลงไปเลย ออกมา เฮ้ยเฮ้ยตัวไปตัวนึงแล้ว โอ้โห หมดยัง เรียบร้อย หมดแล้วนี่โอ้ไปแล้วตัวนึง หืมน้องไหนกันวะ หมดแล้ว นี่จีนายเขา สุดยอด เดี๋ยวเรา จัดการ ทำไส้ขี้มัน เดี๋ยวเอาไปทอดกรอบ เดี๋ยวเอาไปฝากลูกชายที่โคราชปู่บอกเอาไว้ฝาก ลูกหลานเอาไปฝากหลาน เป็นไงบ้างครับ จิ่งหรีดจีนายจี้โป่ง จิ๊กกุ้งโอ้ลายซื้อลายแนว ขุดเอาเดียวหนึ่งนี่นะ ถ้าไปซื้อก็ สี่สิบห้าสิบบาทนั่นแล้ว ถ้าบ้านนอกนะ แต่บ้านเราไปขุดเอาง่ายๆพอได้กินครับแค่นี้แหละ สุดยอดผลงาน จวดจวด จัดไปครับ สำหรับคลิปนี้ไปนาหาขุดจีนายเก็บพริกก็ อ่าฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเรา จัดการไส้จีนายก่อน เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ